มหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขตสระแก้ว เป็นมหาวิทยาลัยที่จัดขึ้นเพื่อกระจายโอกาสทางการศึกษา โดยมุ่งเน้นการพัฒนาองค์ความรู้ในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ที่ก่อให้เกิดการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของภูมิภาค อันจะนำไปสู่การพัฒนาประเทศที่ยั่งยืน และจะพัฒนาระบบบริหารการจัดการที่เป็นของตนเองอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อสากล โดยจังหวัดสระแก้วเสนอให้มหาวิทยาลัยบูรพาใช้พื้นที่สาธารณประโยชน์หมู่ที่ สี่ แปลงโคกป่าแพรก ตำบลวัฒนานคร อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว พื้นที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเก้า ไร่ เป็นพื้นที่จัดตั้งของมหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขตสระแก้ว
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิยบุรีงาม รหัสนิสิต หกเจ็ดสี่หนึ่งศูนย์ศูนย์สองหนึ่ง ตอนนี้เราอยู่กันที่ศาลตายายนะคะ ศาลตายายเป็นสิ่งที่ปกปักรักษาในรั้วมหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขตสระแก้วนะคะ และคุ้มครองนิสิตและบุคลากรในรั้วมหาลัยนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิตยาด่านแก้ว รหัสนิสิตหกเจ็ดสี่หนึ่งศูนย์ศูนย์สองสี่ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นอาคารเทียนทอง เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ ในส่วนของห้องแรกนะคะ ก็จะเป็นงานกิจการนิสิตห้องสำนักงาน เกี่ยวกับเรื่องกยศกลอหรือว่าจะเป็นเรื่องรดและเป็นการสมัครเรียนหรือว่าสอบถามเกี่ยวกับเรื่องเรียนในมหาวิทยาลัยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐชาปุตดีงาม รหัสนิสิตหกเจ็ดสี่หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้า ต่อไปนะคะ จะเป็นห้องงานการเงินและการบัญชีนะคะ ห้องนี้นะคะสามารถมาติดต่อสอบถามเรื่องหอพักนิสิตเรื่องค่าน้ำค่าไฟและค่าเทอมนะคะ สามารถมาติดต่อสอบถามได้ที่ห้องนี้เลยค่ะ
วันนี้เราจะมาแนะนำห้องสมุดของมหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขตสระแก้วกันนะคะ มีส่วนของเก้าอี้สำหรับนั่งอ่านหนังสือด้วย แล้วก็จะมีหนังสือให้เลือกอ่านมากมายเลยค่ะ ด้านในของห้องสมุดนะคะจะมีหนังสือเยอะมาก หลายโซนด้วย เป็นหนังสือที่แบ่งเป็นหมวดต่างๆค่ะ
ไปจะเป็นห้องสืบค้นข้อมูลนะคะเข้าไปดูกัน
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในห้องเรียนของมหาวิทยาลัยมบูรพานะครับทางมบูรพาก็จะให้เก้าอี้เลคเชอร์พัดลมอยู่หกตัวแอร์สามเครื่องนะครับแล้วทางนี้นะครับก็จะมี โต๊ะที่อาจารย์ใช้สอนนะครับก็จะมีคอมพิวเตอร์เก้าอี้ พิงหลังนะครับ ทางนี้นะครับก็จะมีโปรเจคเตอร์ให้กับนิสิตแล้วก็ไวท์บอร์ด
โอเคนะครับ ต่อไปครับจะพาไปดูห้องน้ำนะครับ ครับจะมีอ่างล้างหน้านะครับ แล้วก็จะมีโถสุขภัณฑ์นะครับ ครับต่อไปก็จะมีห้องสุขภัณฑ์ของนิสิตนะครับ
สุชาตินะครับ ก็จะมีนะครับ ตู้กดน้ำนะครับสามตู้นะครับ แล้วก็ ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับหนึ่งเครื่องนะครับ
แล้วก็ข้างในนะครับจะเป็นโรงอาหารของมอนะครับ จะมีทั้งอาหารตามสั่งส้มตำก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ผลไม้ครับ
สนามกีฬากลางแจ้งนะคะ ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นสนามบาสค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นสนามวอลเลย์และก็สนามตีแบดกลางแจ้งค่ะ ส่วนถัดไปนะคะก็จะเป็นสนามฟุตซอลค่ะ ซึ่งเอาไว้ใช้ทำกิจกรรมต่างๆ ใน ยามว่างหรือการแข่งขันค่ะ
ตอนนี้ก็ถึงตึกของ ศูนย์กิจกรรมนะครับ ซึ่งจะมีห้องของสโมสรนิสิตและก็องค์การนิสิตนะครับ ซึ่งไว้สำหรับทำกิจกรรมเกี่ยวกับนิสิตนะครับ ส่วนด้านบนนั้นก็จะเป็นสนามตีแบดในร่มนะครับ สามารถใช้ ทำเป็นสนามไว้ตีแบดได้เลยนะครับ
วันนี้เราก็จะมาดูหอชายกันนะครับผม ตามมาดูครับ ตามมาเลยนะครับ เมื่อเดินเข้ามาส่วนแรกที่เราเจอก็คือตู้เซเว่นนะครับ เผื่อเวลาเราไม่อยากออกไปข้างนอกอยาก ซื้อของกินนะครับผม
เราก็มากดตรงนี้ได้นะครับ ครับ เรามาดูข้างในนะครับ ร้อนอยู่ร้อนอยู่
ข้างในเราก็จะมีตู้เย็นสองตู้นะครับ มีไมโครเวฟกลาง แล้วก็ ตู้กดน้ำเย็นน้ำร้อนนะครับ สามารถใช้งานได้ครับผม แล้วก็มีห้องอเนกประสงค์ห้องแอร์นะครับ ที่เปิดกี่โมงนะครับ
เปิด ห้าโมงเย็นนะครับ ถึงสี่ทุ่มครึ่งครับ
เวลาในนี้ผิดนะครับผม
นะครับ อันนี้ตีห้าครับอย่าไปเชื่อเขานะครับ
และอีกห้องหนึ่งก็คือ เป็นห้องซักรีดนะครับ โดยจะมีเครื่องซักผ้าอยู่สี่เครื่องครับ แล้วก็มีเครื่อง อบแห้งหนึ่งเครื่องครับ เครื่องอบแห้งสามารถรับได้ทั้งเหรียญห้าและเหรียญสิบครับ แต่เครื่องซักผ้ารับได้แค่เหรียญสิบนะครับผม โดยตึกหอชายนั้นจะมีทั้งหมดสี่ชั้นนะครับ ที่เราเดินขึ้นมานี่คือชั้นสองนะครับจะได้หายไปไหนไม่รู้นะครับผม
นี่คือชั้นสามครับ
นี่คือชั้นสามครับ ชั้นนี้มีตัวเลขนะครับผมเดินไปกันต่อชั้นสุดท้าย ชั้นสุดท้ายคือชั้นสี่นะ ส่วนด้านบนคือชั้นดาดฟ้าซึ่งไม่ให้เข้านะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะอันตราย เราขอจบการนำเสนอเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ค่ะนี่ก็จะเป็นหอหญิงนะคะ ก็จะมี ที่วางพัสดุแล้วก็ตู้อำนวยความสะดวกนะคะ ค่ะชั้นล่างก็จะมีห้องประชาสัมพันธ์ ตู้เย็นสำหรับใส่ของกินนักศึกษาก็จะมีห้องสันทนาการห้องอเนกประสงค์นะคะ ห้องสำคัญก็จะมี ห้องซักรีดสำหรับนักศึกษาค่ะ
แล้วเราจะพาไปดูภายในห้องกันนะคะ ภายในห้องก็จะมีโต๊ะ ตู้แล้วก็เตียงนะคะ อย่างละสี่ตัวค่ะ ห้องจะมีห้องน้ำและห้องอาบน้ำแล้วก็ระเบียงค่ะแล้วก็มีอ่างตรงนี้